สาม เทคนิคนะครับลดไขมันเลว LDL ที่พวกเรากลัวกันเนี่ยแหละครับวันนี้ครับผมจะมาให้ สาม เทคนิคง่ายๆนะครับที่ท่านลองเอาไปทำได้นะครับท่านก็จะได้ผลเหมือนนักเรียน วี ไอ พี ของผมเนี่ยแหละครับที่ LDL เนี่ยจาก สี่ร้อย เนี่ยลงมาเหลือแบบร้อยกว่า และถ้ามีคนทำได้ท่านทำได้แน่นอนนะครับไปลองดูกันครับเทคนิคแรกครับนั่นก็คือเรื่องของเทคนิคการปรับเปลี่ยนอาหารการกิน ฟังดูแล้วมันง่ายครับมันมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับอันดับแรกครับคือการทานอาหารไขมันดีที่เพิ่มขึ้นฟังแล้วแปลกใจไหมครับการที่เราจะลดไขมันเลวเนี่ยเราต้องทานไขมันเพิ่มขึ้นไปแต่จะต้องเป็นไขมันดีครับซึ่งไขมันดีเนี่ยมีทั้งสองแบบนะครับทั้งอิ่มตัวและไม่อิ่มตัวแต่ให้เน้นไขมันไม่อิ่มตัวมากกว่าไขมันอิ่มตัวพวกไขมันไม่อิ่มตัวนะครับก็มาหมดแล้วครับไม่ว่าจะเป็นถั่วอะโวคาโดนะครับ extra virgin olive oil พวกนี้ครับเป็นไขมันไม่อิ่มตัวที่เป็นไขมันดีนะครับส่วนไขมันดีที่เป็นไขมันอิ่มตัวก็ไขมันที่มาจากแบบน้ำมันหมูบ้างนะครับหรือว่าเนื้อสัตว์บ้างนะครับหรือว่าเป็นกลุ่มไขมันที่มาจากไข่บ้างรวมทั้งไข่แดงด้วยแต่ทานในปริมาณที่เหมาะสมไม่มากจนเกินไปนะครับและไอ้ไขมันที่ห้ามทานเด็ดขาดคือไขมันทรานส์ไขมันทรานส์มีในไหนมีในขนมถุงขนมกรุบกรอบและอันที่น่ากลัวที่สุดคือไขมันบวกความร้อนที่ทอดร้อนๆนะครับอะไรก็ตามที่ชุบแป้งทอดเอยหรือว่าเป็นทอดในน้ำมันร้อนมากๆจะเป็นไขมันอะไรก็ตามนะครับโดยเฉพาะน้ำมันพืชที่ทอดในน้ำมันร้อนๆจะกลายเป็นไขมันทรานส์ซึ่งแบบนี้จะทำให้ LDL ของท่านสูงขึ้นนะครับต่อมาคือการเพิ่มไฟเบอร์ครับโดยเฉพาะการทานผักหรือผลไม้แป้งต่ำนะครับก่อนมื้ออาหารให้เราอิ่มประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วค่อยทานอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรตีนไขมันหรือคาร์โบไฮเดรตตามต่อไปแบบนี้ LDL ของท่านก็จะลดลงหรือถ้าเกิดมันไม่ได้ลดลงมากมันก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นหน้าตาแบบน่ารักตัวอ้วนกลมๆที่ไม่อันตรายนั่นเองนะครับอันต่อมาครับนั่นคือการขยับตัวอย่างเหมาะสมผมใช้คำว่าการขยับตัวดังนั้นใครก็ตามที่น้ำหนักเยอะมากหรือว่ามีอาการบาดเจ็บออกกำลังกายไม่ไหวก็ไม่ต้องกลัวนะครับอันดับแรกครับคือให้ท่านเดินให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้อย่างน้อย ห้าพันเก้าร้อย ให้ดี แปดพันเก้าร้อย มากกว่านั้น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย แล้วถ้าอยากเพิ่มประสิทธิภาพให้เดินโดนแดดอ่อนๆนะครับนั่นก็คือก่อน เก้าโมงเช้านะครับช่วง หกถึงเจ็ดโมงเนี่ยกำลังดีและหลัง สี่โมงเย็นช่วง ห้าโมงเย็นถึง หกโมงเย็นก็กำลังดีเดินในที่โล่งกว้างเพื่อรับออกซิเจนนะครับทำให้เม็ดเลือดของเราเนี่ยเอาออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆแล้วก็ทำให้อวัยวะภายในของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะครับถ้าใครก็ตามเล่นเวทได้นี่ยิ่งดีนะครับเพิ่มนะครับมวลกล้ามเนื้อนะครับเร่งระบบเผาผลาญเผาผลาญไขมันเลวนะครับแล้วก็ยิ่งทำให้คุณดีสุขภาพดีแบบสุดๆนะครับอันดับที่สามนะครับจำเป็น มากๆ และคนมองข้ามข้อนี้เยอะมากๆ นั่นคือการนอนหลับที่ดีครับ ถ้าท่านนอนหลับไม่ดีสิ่งที่เกิดขึ้นคือมหาศาล เยอะแบบมากๆเลยคืออะไรบ้างหนึ่งคือคอร์ติซอลฮอร์โมนฮอร์โมนเครียดหลั่งมากซีโรโทนินฮอร์โมนแห่งความสุขลดลง growth hormone ฮอร์โมนแห่งการเผาผลาญลดลง เกอรินเลปตินฮอร์โมนอิ่มฮอร์โมนหิวออกมามั่วไปหมด ท่านจะหิวตลอดเวลาทานเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มไขมันพุ่งกระฉูดไปหมด เลอะเทอะเละเทะไปหมด ดังนั้นครับผมบอกเลยครับว่า สาม เทคนิคหลักๆนี้นะครับท่านเอาไปปรับเอาไปใช้ดูนะครับ หนึ่งถึงสาม เดือนนะครับรับรองครับชีวิตท่านดีขึ้นแน่นอนเหมือนนักเรียน วี ไอ พี ท่านนี้ของผมครับที่ LDL เขา สี่ร้อย ลดเหลือ ร้อยหนึ่งได้นะครับไม่ได้เป็นสิ่งที่ยากเย็นจนเกินไปเลย และถ้าท่านไหนนะครับสนใจที่จะไปลุยใน VIP ครับท่านสามารถ add ไปที่ Line at Doctor Top Store ครับเพื่อลุยไปกับเพื่อนๆหลายพันคนและมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมนั่นเองครับปะลุยกัน